สวัสดีครับพบกับสุรคารลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ซาลาห์ยกย่องอาร์เนอร์สล็อตชี้เคารพเข้าใจมั่นใจลิเวอร์พูลพร้อมล่าแชมป์ยุคใหม่ โมฮาเหม็ดซาลาห์นะครับแนวรุกซุปเปอร์สตาร์ของลิเวอร์พูลก็ออกมาเปิดใจถึงความรู้สึกที่มีต่ออาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ของทีมโดยเน้นย้ำถึงความสัมพันธ์ที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเคารพและการสื่อสารที่เปิดเผยทำให้เขามั่นใจว่าหงส์แดงมีศักยภาพสูงที่จะประสบความสำเร็จ เพิ่มเติมภายใต้การคุมทีมของกุนซือชาวดัตช์ ในการให้สัมภาษณ์ซาลาห์เผยว่าเขาได้พูดคุยกับสล็อตอย่างตรงไปตรงมาซึ่งสร้างความประทับใจอย่างยิ่งเรามีการพูดคุยที่ตรงไปตรงมาระหว่างเราและเขาก็ซื่อสัตย์มากเขาแสดงคลิปวิดีโอของผมให้ดูและบอกว่าด้วยโมคนนี้เราสามารถชนะทุกสิ่งได้ แต่ถ้าเป็นอีกแบบเราคงชนะได้ไม่มากนักดังนั้นผมต้องการดึงสิ่งที่ดีที่สุดในตัวคุณออกมาซาลาห์กล่าวสตาร์ชาวอียิปต์มองว่าท่าทีของสล็อตเป็นการแสดงความเคารพไม่ใช่การท้าทายผมแค่รู้สึกว่าเขาให้เกียรติมากและผมก็บอกเขาไปว่าคุณเป็นคนที่ให้เกียรติมากเขาให้เกียรติมากและปฏิบัติต่อผมแตกต่างออกไปดังนั้นมันไม่ใช่การท้าทายแต่เป็นการแสดงให้เห็นว่าเขาต้องการอะไรจากผมและเขาก็ถามผมด้วยว่าถ้าผมต้องการเพิ่มหรือเปลี่ยนแปลงอะไรให้เปิดใจกับเขาและใช่มันเยี่ยมมาก นอกจากนี้นะครับซาลาห์ยังชื่นชมวิสัยทัศน์ด้านแท็กติกของสล็อตโดยเฉพาะความสามารถในการปรับเปลี่ยนแผนการเล่นระหว่างเกมอย่างรวดเร็วซึ่งเขาเห็นว่าเป็นสิ่งที่ฉลาดและเป็นมืออาชีพ โดยไม่ยึดติดกับสไตล์ของตัวเองเพียงอย่างเดียว ในส่วนของเป้าหมายนะครับซาลาห์ยังคงมีความมุ่งมั่นสูงที่จะคว้าแชมป์รายการใหญ่กับลิเวอร์พูลอีกครั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและพรีเมียร์ลีกในช่วง2ปีข้างหน้าพร้อมมองว่าบรรยากาศในทีมปัจจุบันนั้นยอดเยี่ยมมากทั้งนักเตะรุ่นเก่าและดาวรุ่งต่างมีความสามารถและพร้อมทุ่มเทเพื่อความสามารถร่วมกัน คำพูดของซาลาห์นะครับถือเป็นการส่งสัญญาณเชิงบวกถึงการเปลี่ยนผ่านยุคสมัยของเจอร์เก้นคล็อปมาสู่ยุคของอาร์เนอร์สล็อตที่เริ่มต้นขึ้นโดยได้ใจนักเตะคนสำคัญอย่างซาลาห์ไปแล้วตั้งแต่เนิ่นๆ ศึกนอกสนามเมอร์ซีไซด์เดือดแฟนหงแดงจุผู้แดงป่วนงานอำลากูดิสันพาร์คของทอฟฟี่ บรรยากาศอำลาสนามกูดิสันพาร์คสนามเหย้าเก่าแก่ของสโมสรเอเวอร์ตันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับต้องถูกแต้มด้วยสีแดงโดยกลุ่มแฟนบอลลิเวอร์พูลที่จุดพลุสีแดง สว่างไสวบริเวณรอบสนามซึ่งถูกมองว่าเป็นการเอาคืนแผนการแกล้งจากฝั่งทอฟฟี่ก่อนหน้านี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับในวันสุดท้ายของการแข่งขันทีมเอเวอร์ตันนะครับที่ใช้สนามกูดิสันพาร์คที่มีอายุ 133 ปีแห่งนี้ก่อนที่เอเวอร์ตันจะย้ายไปใช้สนามแห่งใหม่ที่มีมูลค่า 760 ล้านปอนด์ในฤดูกาลหน้าภาพและวิดีโอที่เผยแพร่ในโลกออนไลน์แสดงเห็นกลุ่มควันสีแดงลอยหนาทึบทั่วบริเวณใกล้สนามกูดิสันพาร์คก่อนเกมที่เอเวอร์ตันจะเปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตัน 2-0 ที่จะเริ่มต้นขึ้นซึ่งสร้างความประหลาดใจและเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากผู้พบเห็นนะครับการปรากฏตัวของควันสีแดงถูกมองว่าเป็นการแก้เผ็ดอย่างแสบสันหลังจากที่เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนแฟนบอลเอเวอร์ตันรายหนึ่งได้จุดพลุสีน้ำเงินซึ่งปลอมเป็นสีแดงในระหว่างการเฉลิมฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์โดยแฟนเอเวอร์ตันคนดังกล่าวอ้างว่าได้ซื้อพลุสีน้ำเงินกว่า 10,000 ดอกเพื่อหวังป่วนบรรยากาศคู่ปรับร่วมเมืองแต่ครั้งนี้เป็นฝั่งเดอะเรดที่เลือกจังหวะตอบโต้ในวันอำลาครั้งสำคัญของเอเวอร์ตันด้วยการจุดพลุสีแดงสัญลักษณ์ของสโมสรตัวเองแม้จะยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการว่าใครเป็นผู้จุดพลุแต่จังหวะและสัญลักษณ์ที่สื่อออกมานั้นชัดเจนสำหรับอนาคตของกูดิสันพาร์คซึ่งเป็นบ้านของเอเวอร์ตันมาตั้งแต่ปี 1892 จะไม่ถูกทุบทิ้งตามแผนเดิมแต่จะปรับเปลี่ยนเป็นสนามเหย้าของทีมฟุตบอลหญิงโดยจะมีการลดความจุและปรับปรุงพื้นที่บางส่วน ส่วนทีมชายนะครับจะย้ายไปสู่สนามเหย้าแห่งใหม่ด้วยความจุ 53,000 ที่นั่งริมฝั่งแม่น้ำเมอร์ซี่ซึ่งได้รับการยืนยันชื่อแล้วนะครับว่าเป็นฮิวส์ดิกคินสันสเตเดียมและคาดว่าจะพร้อมใช้งานสำหรับฤดูกาล 2025-2026 ในสนามกูดิสันพาร์คนะครับปิดฉากแมตช์เอเวอร์ตันได้อย่างสวยงามด้วยการเปิดบ้านเฉือนชนะเซาท์แฮมป์ตัน 2-0 ท่ามกลางแฟนบอลที่เข้ามาชมเกมเต็มความจุเป็นการอำลาที่เต็มไปด้วยความทรงจำในสนามนะครับแม้เกมสุดท้ายในสนามจะจบลงด้วยดีสำหรับเอเวอร์ตันแต่เหตุการณ์จุดพลุสีแดงนอกสนามก็ตอกย้ำถึงความเข้มข้นและสีสันของการขับเคี่ยวระหว่างสองสโมสรแห่งเมืองเมอร์ซีไซด์และยังคงดำเนินต่อไปแม้สนามเหย้าเก่าแก่กำลังจะถูกแทนที่ด้วยรังเหย้าแห่งใหม่ก็ตามนะฮะก็ถือว่าเป็นสีสันนะฮะเอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูล แฟนหงส์เดือดซ้ำสองรายละเอียดงานเลี้ยงอำลาเฉาโชทำภาพลักษณ์เทนต์อเล็กซานเดอร์โนย่ำแย่ลงสถานการณ์ของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาตัวเก่งที่ประกาศอำลาถิ่นแอนฟิลด์หลังจบฤดูกาลนี้ยังร้อนระอุขึ้นไปอีกนะครับในสายตาแฟนบอลลิเวอร์พูลและมีรายละเอียดของงานเลี้ยงอำลาที่ถูกจัดขึ้นรั่วไหลออกมาบนสื่อสังคมออนไลน์สร้างความไม่พอใจและลอกใหม่ ก่อนหน้านี้ดาวเตะในวัย 6 ปีได้สร้างความตกใจให้กับแฟนบอลจำนวนมากด้วยการประกาศยืนยันว่าจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรที่อยู่มานานกว่า 20 ปี และเตรียมย้ายออกไปแบบไร้ค่าตัวท่ามกลางกระแสข่าวว่าปลายทางคือสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งสเปนอย่างเรอัลมาดริด ความไม่พอใจระลอกแรกเห็นได้ชัดจากเสียงโห่ของแฟนบอลบางส่วนเมื่อเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ถูกเปลี่ยนตัวลงสนามในเกมล่าสุดแสดงถึงความผิดหวังของการตัดสินใจอำลาทีมโดยไม่ได้รับค่าตอบแทน แต่สิ่งที่จุดประกายความไม่พอใจให้รุนแรงยิ่งขึ้นไปอีกคือรายงานจากสื่ออังกฤษอย่าง Daily Mail ที่อ้างถึงรายละเอียดของงานเลี้ยงอำลาที่จัดขึ้นที่ศูนย์ฝึกซ้อม AXA Training Center เมื่อเร็วๆนี้ รายงานดังกล่าวระบุว่าเป็นงานที่เป็นไปอย่างยิ่งใหญ่และหรูหรา มีทั้งวงดนตรี นักแสดงพ่นไฟ บาร์ อาหารบาร์บีคิว ไปจนถึงเกมชายหาด โซนเด็ก นักแสดงขายาว สนามกอล์ฟจำลอง และเค้กที่ออกแบบพิเศษเป็นธีม Summer of 66 ซึ่งเป็นหมายเลขเสื้อของเจ้าตัวด้วย อย่างไรก็ตามเจมส์เพียร์สนักข่าวชื่อดังจากเดอะแอตแลนติกได้ออกมาให้ข้อมูลอีกด้าน เพื่อปฏิเสธข่าวลือที่ว่าสโมสรเป็นผู้จัดงานดังกล่าว เพียร์สชี้แจงว่าที่แท้จริงงานที่เกิดขึ้นคืองานบาร์บีคิวที่จัดขึ้นโดยตัวของเทนเพื่อกล่าวขอบคุณเพื่อนร่วมทีมและทีมงานณศูนย์ฝึกซ้อม AXA Training Center ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่นักเตะอาวุโสที่จะกำลังย้ายออกมักจะทำกัน เช่นเดียวกับที่โรเบโต เฟอร์มิโนเคยทำมาแล้วเมื่อปีที่แล้ว แม้จะมีคำชี้แจงออกมาแต่รายละเอียดงานเลี้ยงสุดอลังการตามการรายงานฉบับแรกได้สร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักบนสื่อสังคมออนไลน์แฟนบอลจำนวนมากแสดงความคิดเห็นในเชิงตำหนิเช่นการตั้งคำถามว่าแล้วเขาเป็นคนจัดงานเองแถมยังติดหมายเลขของตัวเองไปทั่วงานเลยเหรอหรือแสดงความคิดเห็นตรงๆว่าแบบนี้มันยิ่งทำให้เขาดูแย่ลงไปอีกนะสถานการณ์นี้ตอกย้ำเห็นว่าการตัดสินใจและรายละเอียดรอบตัวผู้เล่นที่สำคัญของสโมสร โดยเฉพาะในช่วงเวลาของการจากลาสามารถส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อภาพลักษณ์และความรู้สึกของแฟนบอล ได้ทันทีนะครับ ไม่ง้อฮุยเซ่นหงแดงเป็นเป้าล่าแนวรับอนาคตไกลคนใหม่ ลิเวอร์พูลจับตานาธานเซเซ่ดาวรุ่งน้องหลังชวดดีนฮุยเซ่น ลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษกำลังเดินหน้าเตรียมความพร้อมสำหรับการเสริมทัพครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเฉพาะในแนวรับที่มีรายงานมาว่ากำลังมองหาผู้เล่นใหม่หลายตำแหน่ง โดยมีรายงานล่าสุดจาก Racing the Kop สื่อที่เกาะติดความเคลื่อนไหวของทัพหงแดงลิเวอร์พูลระบุว่าลิเวอร์พูลกำลังเบนเป้าไปที่นาธานเซเซ่เซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งในวัย 19 ปีจากน้อง ในลีกเอิงฝรั่งเศส ความสนใจในตัวเซเซ่เกิดขึ้นหลังจากที่ลิเวอร์พูลพลาดโอกาสคว้าตัวดีนฮุยเซ่นกองหลังชาวดัตช์ซึ่ง ตกเป็นเป้าหมายที่เคยชื่นชอบแต่ท้ายที่สุดเลือกย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริด สายงานในแนวรับของลิเวอร์พูลก็มีความน่ากังวลหลายจุดทั้งสัญญาของอิบราฮิมาโกนาเต้ที่กำลังจะเข้าสู่ปีสุดท้ายและความจำเป็นในการมองหาผู้สืบทอดระยะยาวของเวอร์จิล ฟานไดค์กัปตันทีมที่จะหมดสัญญาลงในปี 2027 ทำให้การหาเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งที่มีศักยภาพจึงเป็นเรื่องสำคัญ นาธานเซเซ่ถือเป็นปะการังอนาคตไกลโดยมีความสูงถึง 190 เซนติเมตร เป็นหนึ่งในแกนหลักของทีมชาติฝรั่งเศสรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีและได้รับโอกาสลงสนามให้กับน้องทีมชุดใหญ่อย่างสม่ำเสมอในฤดูกาลนี้โดยลงเล่นในลีกเอิง 18 เกมถือว่ามีประสบการณ์ค่อนข้างมากเมื่อเปรียบเทียบกับวัย เซเซ่ถูกมองว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเนื่องจากลิเวอร์พูล อาจต้องการผู้เล่นที่มีศักยภาพสูงเพื่อเข้ามาเรียนรู้และพัฒนาฝีเท้ากับรุ่นพี่อย่างเวอร์จิล ฟานไดค์และโกนาเต้ก่อนที่จะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักในอนาคตคล้ายคลึงกับแนวคิดที่เคยให้ความสนใจในตัวเลนี่โยโรอย่างไรก็ตามอาร์เนอ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลยังคงปฏิเสธที่จะให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับเป้าหมายการเสริมทัพโดยเน้นย้ำว่าจะไม่พูดถึงนักเตะรายใดเป็นการส่วนตัวจนกว่าจะมีการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการนะครับ ลิเวอร์พูลร่วมอำลากูดิสันพาร์คโพสต์ซึ้งเราไม่มีวันเดินเดียวดาย เริ่มต้นยุคใหม่ลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกล่าสุดนะครับร่วมบอกลากูดิสันพาร์คสังเวียนแข้งของเอเวอร์ตันสโมสรร่วมเมืองด้วยการโพสต์ข้อความสุดซึ้งเราไม่มีวันเดินเดียวดาย ลิเวอร์พูลแสดงสปิริตนะครับร่วมสั่งลาสนาม เอเวอร์ตันนะครับของทีมร่วมเมืองซึ่งถูกใช้งานเป็นเกมสุดท้ายในนัดที่เอเวอร์ตันพิชิตเซาท์แฮมป์ตันไป 2-0 ในเกมพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์ที่ 18 พฤษภาคมก่อนที่ทีมลูกอมจะย้ายไปเล่นสนามแห่งใหม่ซีซั่นหน้าและมอบกูดิสันพาร์คเป็นรังเหย้าของทีมหญิงให้ได้ใช้งานแทนหลังเกมนัดสั่งลากูดิสันพาร์คยุติลงนะครับหงส์แดงได้ร่วมอำลาสังเวียนแข้งของทีมร่วมเมืองโดยการโพสต์ข้อความ The Kop ขอขอบคุณทุกคนเราจะไม่มีวันเดินเดียวดายพร้อมกันนี้หงส์แดงโพสต์ภาพ2มาสคอตตัวน้อยในชุดลิเวอร์พูลและเอเวอร์ตันด้วยโดยเด็กผู้หญิงของฝั่งทอฟฟี่สีน้ำเงินสวมเสื้อหมายเลข9จูงมือกับเด็กผู้ชายของฝั่งเรดเมชีนที่สวมเสื้อหมายเลข6แสดงถึงสัญลักษณ์การต่อสู้ร่วมกันเพื่อถามหาความยุติธรรมของทีมลิเวอร์พูลกรณีเหตุโศกนาฏกรรมฮิลส์โบโร สนามที่เปี่ยมไปด้วยประวัติศาสตร์ซึ่งเราต่อสู้ซึ่งกันและกันและยืนเคียงข้างกันทั้งในวันที่ดีและแย่และความทรงจำที่มากมายสิ้นสุดยุคของกูดิสันพาร์คจะเป็นการเริ่มต้นยุคใหม่เรดเมชีนระบุลง X หรือว่า Twitter ไบรตันพบลิเวอร์พูล rotation นิดหน่อยคาด line up หงแดงนัดรองสุดท้าย แชมป์ยังเน้นลิเวอร์พูลนะครับเตรียมปรับเปลี่ยนทีมอีกครั้งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดรองสุดท้ายเยือนไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนวันจันทร์ที่ 19 พฤษภาคมนี้ ช่วงระหว่างสัปดาห์นี้นักเตะหงแดงอาร์เนอ สล็อตและทีมงานสตาฟโค้ชมีโอกาสเดินทางไปพักผ่อนที่ดูไบกับอีบิซ่า เพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จในการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของเมืองพื้นที่ในฤดูกาล 2024-2025 นะครับ เนื่องจากว่าในแมตช์เยือน The Amex Stadium โค้ชอาร์เนอ สล็อตต้องมีการปรับทีมพอสมควรนะฮะแต่ขณะนั้นแกนหลักในทีมในเกมรับและแดนกลางก็น่าจะมีการ rotation ไม่มากเพราะอย่างน้อยกุนซือชาวดัตช์คงต้องการให้ทีมคว้า3แต้มบ้างหลังไร้ชัยนับตั้งแต่การันตีแชมป์ช่วงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ เราไปดู line up ลิเวอร์พูลคาดการณ์กันหน่อยนะฮะ เริ่มต้นที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูอลิซงเบเกอร์นี่คือตำแหน่งที่โค้ชอาร์เนอ สล็อตแทบจะไม่มีการปรับเปลี่ยนถ้าหากไม่มีปัญหาเรื่องบาดเจ็บโดยอลิซงเป็นหนึ่งในนักเตะฟอร์มคงเส้นคงวาอย่างมากแม้ทีมจะคว้าแชมป์ไปแล้วแต่ก็ไม่มีการปรับทัพเพื่อให้พ่อหมีได้นั่งพักชิวๆในซุ้มม้านั่งสำรองการทำแบบนี้เป็นการแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าในด่านชาวบราซิลยังคงเป็นเมืองของทีมในซีซั่นหน้าแน่นอนนะฮะ กองหลังจะประกอบไปด้วยคอนเนอร์แบดลีย์เอฟไรมาโกนาเต้เวอร์จิลฟานไดและอันลูโรเบอร์สัน บอลเนอร์นะครับเปิดโอกาสให้แบดลีย์ได้ลงโชว์ฝีเท้าอย่างเต็มที่แน่เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการที่ไม่มีเทนต์อเล็กซานเดอร์โนในนัดหน้าขณะที่แบ็กซ้ายนาร็อบโบได้ลงทำหน้าที่ต่อไปแม้ฟอร์มจะไม่ค่อยดีแต่ก็น่าจะเหมาะกับการใช้งานคอสตัสซามิการ์ดมากกว่า สำหรับคู่เซนเตอร์แบ็กนะครับสองประกันหลังเหล็กอย่างโกนาเต้กับฟานไดนะครับยังคงต้องรับบทบาทเหมือนเดิมขณะที่เจ้ารอยกอนซ่าอาจได้ลงสนามในช่วงครึ่งหลัง กองกลางนะฮะจะประกอบไปด้วยไรอันกราเฟนแบร์กอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์และฮาวิเลียด แม้ทีมจะได้แชมป์ไปแล้วนะครับแต่นายใหญ่หัวใสในวัย 46 ปีคงจะเลือกใช้งานกราเฟนแบร์กลงเป็นตัวจริงเหมือนเดิมส่วนแม็กลิสเตอร์ที่เป็นตัวสำรองเกมเสมอกับอาร์เซนอลจะได้กลับมาเป็นตัวหลักยืนบัญชาเกม ในแผงมิดฟิลด์สำหรับเอเลียตน่าจะได้ลงเป็นตัวจริงแทนโดมินิกโซบอสไลเพราะโค้ชอาร์เนอร์ต้องการให้ความคล่องแคล่วว่องไวของนักเตะเพื่อวิ่งทะลุทะลวงแดนกลางของไบรตัน ส่วนกองหน้านะครับจะใช้หลุยส์ดิอาร์ต ดิโกโจต้าและโมซาลา สำหรับเกมรองนัดสุดท้ายของซีซั่นโมซาลายังได้รับโอกาสเล่นตัวจริงเหมือนเดิมเพราะทีมต้องการความมหัศจรรย์ของเขาในการเจาะตะข่ายไบรตันขณะเดียวกันก็ยังเปิดโอกาสให้คิงโมได้ลุ้นสร้างสถิติเพิ่มอีกด้วยส่วนตำแหน่งหน้าเป้าโชต้าน่าจะได้โอกาสพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งส่วนสำหรับดาวินนูเยสก็คงต้องรอโอกาสช่วงครึ่งหลังเหมือนเดิมด้านฝั่งซ้ายมีความเป็นไปได้สูงที่โกเดกโปจะได้พักแล้วโยกดีอาร์ตกลับมายืนในตำแหน่งถนัดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็น รอบ เช้าของวันที่ 19 พฤษภาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ